สวัสดีค่ะคลิปนี้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณหลอนๆประสบการณ์ของพยาบาลที่เจอคนไข้มีผีเข้าสิงร่าง ลองมาฟังกันค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MustKnow Story ค่ะ วันนี้ในคลิปนี้ทางแอดก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเธอเป็นนางพยาบาลค่ะ เธอได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์หลอนๆในการทำงานของเธอ เราลองมาฟังกันนะคะ ปกติแล้วพยาบาลท่านนี้ก็จะทำงานเข้ากะเวรบ่ายนะคะ ตั้งแต่บ่าย 4 โมงจนถึง 6 ทุ่ม ซึ่งตลอดระยะเวลา1 เดือนที่ผ่านมาในการทำงานของเธอ ปรากฏว่าเธอก็ไม่เคยเจอประสบการณ์แปลกๆอะไรนะคะ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งได้รับหญิงชราเข้ามานะคะ อายุประมาณ 80 ปี ซึ่งคุณยายก็เป็นคนภาคเหนือนะคะ ปกติจะพูดภาษาเหนือเป็นการสื่อสารกัน คุณยายไม่มีแรงแม้กระทั่งจะรับประทานอาหารเอง กระทั่งว่าเดินเข้าห้องน้ำเองก็ไม่ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องช่วยเหลือคุณยายอยู่บนเตียงค่ะ ซึ่งในวันต่อมานะคะ นางพยาบาลคนนี้ก็ได้เข้าเวรกะดึกเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ซึ่งเริ่มจาก 6 ทุ่มนะคะ ไปจนถึง 8 โมงเช้า ซึ่งเหตุการณ์แปลกประหลาดมันก็ได้เกิดขึ้นตอนเข้าเวรกะดึกครั้งนี้เลยล่ะค่ะ ตอนสักประมาณตีสองนะคะ ปรากฏว่าทุกคนก็ได้ยินเสียงเหมือนเป็นหมาหอนมาจากข้างๆตึกนะคะ ของโรงพยาบาล และในขณะเดียวกันก็มีเสียงร้องกรี๊ดลั่นนะคะ มาจากมุมหนึ่งของตึกนั้นนะคะ ทุกคนก็รีบวิ่งไปยังบริเวณนั้น ปรากฏว่าเป็นเตียงที่คุณยายนอนอยู่นะคะ แต่ภาพที่เขาเห็นก็คือ คุณยายกำลังยืนบนเตียง แล้วก็ขย่มขย่มเตียง แล้วก็ร้องลั่นออกมาเลยนะคะ ว่าไอ้สมคิด ไอ้สมคิด มึงลูกชาติชั่ว มึงไม่เคยมาเยี่ยมกูเลย ทุกคนตกใจมากเลยนะคะ ก็เลยรีบจับคุณยายนั่งลงนะคะ แล้วก็คุณยายก็ยังพยายามจะดิ้น แล้วก็พยายามที่จะลุกจากเตียงนะคะ จนทุกคนต้องได้หาเชือกมามัดแขนมัดขาคุณยายนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุค่ะ นางพยาบาลคนนั้นก็คืองงมากเลยว่าทำไมคุณยายเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนนะคะ แล้วแถมคุณยายก็ยังไม่พูดภาษาเหนือด้วย นางพยาบาลก็เลยได้เข้าไปปลอบใจคุณยายนะคะ พยายามให้คุณยายสงบสติอารมณ์ค่ะ ปรากฏว่าคุณยายก็ยังร้องรั่นออกมาว่า ไอ้สมคิด ไอ้สมคิด มึงลูกชาติชั่วลูกทรพี มึงไม่เคยมาเยี่ยมกูเลย ตอนนี้นางพยาบาลก็เลยพยายามปลอบคุณยายนะคะ บอกว่าจะพยายามติดต่อลูกชายของคุณยายให้มาเยี่ยมให้ได้ค่ะ แต่ต้องรอให้สว่างก่อน อยากจะให้คุณยายได้พักผ่อนนะคะ ซึ่งคุณยายก็ร้องตะโกนโหวกเวกโวยวายจนถึงประมาณตีสี่ค่ะ แล้วคุณยายก็หลับผล็อยไปค่ะ ถึงตอนเช้านะคะ สักประมาณ 7-8 โมงเช้า นางพยาบาลก็ได้ไปยืนที่ข้างเตียงของคุณยายนะคะ ปรากฏว่าคุณยายก็กลายเป็นคุณยายชราที่ไม่มีเรี่ยวมีแรง แล้วก็ ลักษณะเสื่องซึมหมดเรี่ยวหมดแรงนะคะ จนกระทั่งว่ามีน้องสาวคุณยายมาเยี่ยมนะคะ นางพยาบาลก็เลยได้คุยกับ น้องสาวของคุณยายว่าเมื่อคืนคุณยายอาละวาดถามหาลูกชายที่ชื่อสมคิด ดูท่าทางคุณยายคงจะโมโหแล้วก็โกรธลูกชายคนนี้มากนะคะ เพราะว่าเวลาคุณยายพูดถึงชื่อไอ้สมคิดนะคะ คุณยายพูดใช้คำว่ากูมึงออกมาด้วยนะคะ ซึ่งน้องสาวคุณยายก็ทำท่างงๆนะคะ แล้วก็บอกว่า คุณยายไม่เคยมีลูกที่ไหน คุณยายเป็นสาวโสด แล้วคุณยายก็ไม่เคยพูดมึงพูดกู ไม่สามารถพูดภาษากลางได้นะคะ ค่ะพอนางพยาบาลได้ฟังแบบนั้น เธอก็ถึงกับอึ้งเลยนะคะ และเธอก็คิดไปว่า นี่มันคงเป็นประสบการณ์ ครั้งแรกที่เธอได้เห็นคนโดนผีเข้าค่ะ เธอจึงได้นำมาเล่าให้แอดฟังนะคะ แอดว่าน่าสนใจดีค่ะ ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหน เคยมีประสบการณ์ที่ไปเกี่ยวข้องกับ เหตุการณ์ผีเข้าก็ลองแชร์มาในคอมเมนต์นะคะ ว่ามันน่ากลัวและหลอนกันขนาดไหน
มีหลายเรื่องราวที่พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ เรื่องแปลกๆ เรื่องลี้ลับที่แต่ละคนเจอมาแตกต่างกัน แอดไม่เคยเจอผีแต่รู้สึกว่าจะมีอยู่จริงแอดจะหาเรื่องราวแปลกๆมานำเสนอให้ฟังต่อไปค่ะ ถ้าชอบโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย